อวดผลลัพธ์ลดไขมันมา สิบเก้า วันด้วยโปรแกรมโภชนาการนะคะ วันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ครูป้อมค่ะ ภาพนี้ลดด้วยกันมา เจ็ด วัน จะเห็นว่าปีกหลังเนี่ยหายไปแล้วนะคะ ก็ครูป้อมเนี่ยเคยกระโดดเชือกมา สาม เดือนเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยถึงมาเจอกันนะ ตอนนี้ลดด้วยกันมาได้ สิบเก้า วันแล้ว ลองไปฟังความรู้สึกครูป้อมกันเลยค่ะ
ตอนนั้นพี่กระโดดเชือกสามเดือนนะ แต่น้ำหนักลงเท่ากับตอนเนี้ยที่พี่เพิ่งทำได้สิบเก้าวัน
อืม
เออให้เขาดูพี่ต้นถามว่าเมื่อก่อนเซลลูไลท์พี่ป้อมเยอะมาก
อืม อะฮะ
ตอนเนี้ยเหมือนมันจางไป เออ
อา ใช่ไหม อืม
เออเออนั่นแหละ
สิบเก้า วันนะพี่ เซลลูไลท์จางแล้วอะ
ใช่ใช่
อืม
เพราะเขาที่เขาตกใจคือแบบเออเราบางไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยทั้งเวลาที่แบบกี่เดือนเดือนไหมเขาบอกเดือนนึงไหมบอกถึงยังไม่ถึงเดือนเลยอะไร
อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูผลลัพธ์โปรแกรมเพิ่มเติมนะคะ สามารถมาจอยกลุ่มกันได้นะ ที่กลุ่ม Facebook คนจะผอม สองศูนย์สองหนึ่ง กลุ่มนี้เอิงสร้างมาเพื่อแชร์ผลลัพธ์การลดไขมันด้วยโปรแกรม bizfit โดยเฉพาะเลยค่ะทุกคน